สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับ GT พระใหม่ นะครับวันนี้ นำมาอีกหนึ่งกล่องเช่นเคย นะครับ กล่องนี้อีกแล้วนะครับผม หนึ่งกล่อง นะครับผมนำมาเปิด รีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมก็ นำเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมนำ คลิปเข้ามานะครับผมรุ่นนี้จะเป็นรุ่นอะไรแล้ว มีความสวยงามขนาดไหน นะครับมาเปิดรับชมกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า อันนี้ เปิด อ่าเดี๋ยว ขออนุญาตแกะสักครู่นะครับ นี่ อ่าแบบนี้นะครับ นี่ นะครับมาดู นี่นะครับ อ่ะ นี่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไตรมาสนะครับผม มีสั่งมา ไตรมาส หกสาม แกะให้ รับชมสักครู่นะครับ โอ้โหห่อมา หลายชั้นเหลือเกิน นะครับผมขอบพระคุณมากนะครับผมทำ เซฟพระผมอย่างดีนะครับผม นี่ นี่นะครับผมเป็นไตรมาสหกสามนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับ ไตรมาสหกสามนะครับอ่าเห็นไหมครับ นี่นะครับ สวยงาม แบบนี้ นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมมา เปิดตำหนิให้รับชมกันดีกว่านะครับผมของเหรียญไตรมาสหกสามนะครับผมว่า บล็อกทองคำแล้วก็บล็อกธรรมดานะครับผมเหรียญรุ่นนี้ นะครับ เป็นอย่างไร นะครับผมแล้วก็ดูตรงไหนนะครับผม กับ เหรียญไตรมาสหกสาม นะครับผม ก็เดี๋ยวแกะ ให้ดูสักครู่นะครับก็เดี๋ยวอันนี้ก็น่าจะเป็นเลข code number นะครับผม แกะเลยดีกว่า แบบนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะเตรียมพื้นที่สักครู่นะครับผมเดี๋ยวมาเปิดตำหนิมาดูกันว่าเปิดตำหนิบล็อกทองคำแล้วก็บล็อกธรรมดาเป็นอย่างไรนะครับ อ่าผมก็ เตรียมสถานที่แกะเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้นะครับนี่ เป็น ไตรมาสหกสามพิมพ์เสือคาบแก้ว นะครับ พิมพ์เสือคาบแก้วนะครับผมไตรมาสหกสาม นะครับ เนื้ออะไร นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมมีทีเด็ดแน่นอนนะครับผม มีทีเด็ดแน่นอนนะครับแล้วก็รายการนี้ก็สุดจัดนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นกำลังแบบ กระแสกำลังแบบมาแรงมากๆนะครับผมโอ้โหไตรมาสหกสามทีมงานพี่ป๋องสุพรรณนะครับผมกระแสมาแรงมากจริงๆครับในกลุ่มเล่นกันนี่โอ้โห สวยงาม ในกลุ่มเล่นกันนี่โอ้โห ขึ้นเป็นราคาเป็นหลักหมื่นแล้วนะครับผม เนื้อสวยๆเนื้ออะไรแบบนี้ครับหลักหมื่นนะครับ นี่นะครับก็มาดูคร่าวๆก่อนนะครับผมใบหน้าของหลวงพ่อนะครับผมจมูกร้อยนะครับจมูกไม่โดนนะครับผมตอกโค้ดตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตอกศาลาร้อยปีนี่นะครับ ตอกศาลาร้อยปีนะครับเป็นพิมพ์เสือคาบแก้วนะครับผมก็มาดูกันมาเปิดตำหนิบล็อกทองคำบล็อก บล็อกธรรมดาบล็อกทองคำกันนะครับผมนี่ก็สร้างพิมพ์เป็นคล้ายๆพิมพ์เสือคาบแก้วนะครับผมก็ดู สวยงาม นะครับผมลายกระหนกต่างๆแบบนี้นะครับ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับดูดวงตานะครับแล้วก็ลายเสี้ยนต่างๆนะครับ นี่ ห่วงนะครับผมโอ้โห ทีเด็ด นะครับ นี่นะครับผมทีเด็ดมชนะครับผม เนื้อมหาชนวนนะครับผมนี่นะครับ ผิวเขียวๆลุ้งๆแบบนี้นะครับผม สุดจัดนะครับ เขียวๆลุ้งๆแบบนี้ นะครับ นี่ครับเนื้อมหาชนวน นี่นะครับเป็นออกผิวไฟเลยนะดูนะครับผิวไฟอมเขียวแบบนี้นะครับผมหลวงพ่อพัดบุญญกาโมด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับผมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ไตรมาสหกสามนะครับนี่ดูนะครับ ไตรมาสหกสามนะครับดูไฟผิวไฟนะครับแบบนี้ ดูนะครับ นี่ทีเด็ดไหมครับ อันนี้เป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากอัปปาก้านะครับผม เป็นหน้ากากหน้ากากอัปปาก้านะครับไม่ใช่หน้ากากเงินนะครับ มีราคาเล่นหากัน สูงอยู่พอสมควรนะครับอ่าเป็นว่าเนื้อมหาชนวนของทุกเนื้อนะครับผมก็ที่ตอกมอชอแบบนี้ก็เล่นราคา กันสูงยุนอยู่แล้วนะครับ สูงกันน่าดูนะครับผมอ่าดูนะครับ นี่ ตอกมอชอนะครับผม ตอกมอชอนะครับนี่แบบนี้ นะครับผมแล้วก็โค้ดต่างๆนี่นะครับ โค้ด แล้วก็ตอกโค้ดศาลาร้อยปีนี่นะครับ โค้ดฝั่งนี้แล้วก็ศาลาร้อยปีฝั่งนี้ นะครับดูใบหน้าต่างๆนะครับผมคมชัดเสี้ยนชัดเจนนะครับ อ่ะก็มาเปิด ตำหนิ ดีกว่านะครับผม อย่างบล็อกธรรมดา นะครับ อันนี้คือบล็อกธรรมดา นะครับบอกไว้ก่อนนะครับผมอันนี้คือบล็อกธรรมดานะครับผมเป็นเนื้อมหาชนวน หน้ากากอัปปาก้าแบบนี้นะครับที่ผมได้เช่าหาบูชาผมก็ว่าจะเก็บมหาชนวนนะครับผม เหมือนเจริญพรบนเจริญพรล่างอะไรแบบนี้นะครับเนื้อเจริญพรบนก็ไปแรงนะครับ อันนี้ก็เป็นไตรมาสหกสามนะครับผมก็นำ มารีวิวแล้วก็นำมาเก็บหรือว่าถ้าอยากชอบเช่าหาบูชาก็ติดต่อมาได้นะครับ <laughs> ติดต่อได้นะครับผมอ่ะ บล็อกธรรมดานะครับผมมาดูกันนะครับผมอันนี้คือบล็อกธรรมดาครับบล็อกธรรมดาจะมีจุดบ่งชี้นะครับผมว่าเป็นบล็อกธรรมดานะครับ ปีจุดบ่งชี้ตรงไหนอ่ะให้พี่ๆดูตรงนี้ครับ นี่ รอเรือสองตัว นะครับผมรอเรือสองตัว นะครับผมแล้วก็ ตรงดูตรงมะอะอุนะครับผมไม่แน่ใจว่าตัวไหนตัวมะตัวอาตัวอุนะครับผม อ่ะมาดูกันนะครับผม รอเรือสองตัวอยู่ฝั่งทางด้านซ้าย นะครับ รอเรือสองตัวอยู่ฝั่งทางด้านซ้าย คือบล็อกธรรมดา นะครับ คือบล็อกธรรมดานะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับผมรอเรือสองตัวอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายแบบนี้ นะครับคือบล็อกธรรมดา ถ้า ตัวนี้ครับ อ่ะตัวยอยักษ์แบบนี้นะ ตัวยอยักษ์อยู่ฝั่งทางด้านซ้าย คือบล็อกทองคำ นะครับ ยอยักษ์อยู่ฝั่งทางด้านซ้ายคือบล็อกทองคำนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้อ่ะเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ด้านข้างแล้วกันนะครับยอยักษ์อยู่ฝั่ง ฝั่งซ้าย คือบล็อกทองคำตัวอุไม่ต้องดูครับตัวอุอยู่ตรงกลางแน่นอนนะครับผม ยอยักษ์อยู่ฝั่งทางนี้รอเรืออยู่ฝั่งทางนี้นะครับผมคือบล็อกทองคำนะครับถ้าแบบนี้นะครับผมคือบล็อกธรรมดา นะครับผมคือบล็อกธรรมดานะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับผม ก็มีราคาได้หากันไปแล้วนะครับผม แพงอยู่พอสมควรนะครับเนื้อมหาชนวนนะครับ เนื้อมหาชนวนจะของอันนี้เหรียญนี้นี่ผมได้หาข้อมูลดูตามใบรายการนะครับก็สร้างอยู่ประมาณ สองพันเก้าสิบเก้า นะครับผม สองพันเก้าสิบเก้า นะ ก็ ถือว่าสร้างเยอะนะครับผมแต่ก็มัน มีพิเศษตรงที่ว่ามีหน้ากากนะครับ ถ้าได้เป็นเนื้อเพียวๆนี่ก็โอ้โหจะคงสวยน่าดู นะครับ แล้วก็พิเศษตรงอีกอย่างหนึ่งก็คือตอก นี่นะครับ ตอกมอชอนะครับผมตรงห่วงนะครับผมตอกมอชอตรงห่วงนะครับ รายการตอกมอชอนี่ทุกเนื้อครับเล่นหากันแพงสุดนะครับผม บางทีอย่าง อย่างนวะหน้ากากทองคำเนี่ยครับไอ้นวะหน้ากากเงินนะครับผมอย่างนวะหน้ากากเงินนะครับผมพิมพ์ต่างๆนะครับมีสี่ถึงห้าพิมพ์ก็ แล้วแต่ท่านนะครับจะ ดูเล่นหากันนะครับผม เป็นเนื้อนวะหน้ากากทองคำหน้ากากชุบหน้ากากทองหน้ากากเงินนะครับผมเป็นหน้ากากเงินนะก็เล่นหากันโอ้โหเป็นเป็นผมเห็นในกลุ่มอ่ะ หมื่นหนึ่งแล้วอะนะครับหนึ่งหมื่นนะครับผม นวะหน้ากากเงินนะครับหนึ่งหมื่นถ้วนนะครับ ปิดพวกปิดประมูลกันก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะครับนวะหน้ากากเงินนะครับจัดสร้างน้อยมากๆแล้วก็รายการ rare item นะครับยิ่งมหาชนวน นะครับตอกมอชอหน้ากากเงินนี่โอ้โห แล้วใหญ่เลยนะครับผม แล้วใหญ่เลยดูตรงไหนแล้วใหญ่เดินตรงไหนนะครับดูนะครับแล้วใหญ่เดินเล่นหากันผมเห็นในกลุ่มกันนะครับเร็วตกอยู่ประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ ขึ้นไปนะครับผมมอชอหน้ากากเงินนะครับ บางรายการแตะสองหมื่นแล้วนะครับ อ่านี่ก็เป็นบล็อกทองคำ นะครับผมอ่าเดี๋ยวมาส่องให้รับชม นี่นะครับมอชอตรงห่วง รอเรือ นะครับนี่ ยอยักษ์รอเรือนะครับ ลายกระหนกเส้นต่างๆนะครับ แล้วก็ดูอ่ามันจะมีไม่แน่ใจนะครับว่ามีมีเก๊หรือมีแท้แล้วหรือยังนะครับก็บอก คร่าวๆไว้ก่อนถ้ามีเก๊นะครับผมอ่าให้ดูตามแบบนี้นะครับ ถ้ามีเก๊ให้ดูนี่นะครับเส้นต่างๆนะครับผมขอบต่างๆนะครับแล้วก็พื้นผิวเรียบ แบบนี้นะครับตัวหนังสือจะเด้งนูนขึ้นมานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง จำโค้ดแม่นๆนะครับผม โค้ดศาลาร้อยปีแบบนี้ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ โค้ดศาลาร้อยปี แล้วก็ตอกโค้ดตรงนี้นะครับผมจำให้แม่นๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ที่ผมจะ บอก นะครับ ให้พี่ๆดูนี่นะครับตามพวก ขอบต่างๆนะครับจะเป็นเส้นวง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 นะครับ เป็นเส้นวงวงวงหมดเลยนะครับผม นี่ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับดูตรงนี้น่าจะไม่เห็น นะครับอ่าดูแบบนี้อ่ะแบบนี้น่าจะไม่เห็นนะครับต้องส่องกล้องดูนะครับ ถ้าเป็นของแท้นะครับจะไม่มีวงวงแบบนี้นะ เห็นไหม รายละเอียดชัดเจนนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่ะดูตรงห่วงก็ได้ครับดูตรงห่วงนี่เห็นไหมครับดูตรงห่วงนี่เป็นวงวงวงหมดเลยนะครับผม ไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีมีเก๊มาหรือเปล่านะครับแต่ก็กันไว้ก่อนนะครับ กันไว้ก่อนดีก็แก้นะครับผมดูเปิดตำหนิเลยนะครับผม อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมเองนะครับผม นี่ถ้าดูนะครับ แบบนี้ นะครับอ่าเห็นไหมครับนี่นะครับเป็นทุกเหรียญนะครับผมที่เป็นวงวงแบบนี้ นะครับ สวยงามแบบนี้นะครับผมไม่มีใครทำได้อีกแล้วแหละนะครับผมอ่าแล้วก็มาดูตรงเส้นคอนี่นะครับ เส้นคอจะมีเส้นแบบนี้นะครับอ่าคล้ายๆกับตัดตรงห่วงออกไปนะครับ แบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ เป็นเส้นแบบนี้นะครับเกิดจากการพิมพ์ที่เป็นเสือคาบแก้วปกติไม่มีห่วงอยู่แล้วแล้วก็มาเติมห่วงเข้าไปนะครับก็จะมีเส้นแบบนี้ นะครับ เห็นไหมครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็มีตรงห่วงวงๆแบบนี้นะครับผม สวยงามนะ นี่นะครับมช มหาชนวนถ้ามชงนี่มหาชนวนหน้ากากเงินนะครับ นี่ แล้วก็มาดูลายเส้นต่างๆลายกระหนกแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับนับเม็ดฝั่งนี้ด้วยนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับตรงซุ้มด้านบนตรงนี้นะครับอย่าลืมนะครับเส้นเม็ด เม็ดจะกลมมนนะครับผมถ้าของแท้จะตื้นเบอร์นะครับติดกันนะครับ นับด้วยนะครับว่ามีเก้าเม็ดหรือเปล่านะครับฝั่งนี้ก็ด้วยเช่นกันนะครับ มีเก้าเม็ดหรือเปล่า นะครับนี่ดูตรงเสมากระหนกนะครับผมอ่า แบบนี้แล้วก็มาดูตรงหน้าเสือนะครับคาบแก้วสวยๆแบบนี้นะครับ เสือแบบนี้นะครับ ดูลายเส้นนะครับอ่าดูลายเส้นลายหนวดต่างๆนะครับถ้าเป็นของเก๊นี่ตื้นเบอร์เลยครับไม่ชัดเลยนะครับ ของเก๊นี่ตื้นเบอร์ไม่ชัดเลยนะครับแล้วก็ลายเส้นขนต่างๆนี่ก็ ไม่มีแทบจะแบบ ยังไงอะแทบจะเรียบเนียนไปนะครับติดบางๆนะครับอันนี้ก็ติดคมมากๆนะครับ แล้วก็หน้านี่ก็ชัดเจนนะครับคาบแก้วแบบนี้ นะครับ นี่ สวยงาม นะครับ สุดจัด นะครับ แบบนี้นะครับมีตรงไหนอีกนะครับอ่ะ เปิดอีก มีตรงไหนอีกไหม อ่ะแบบนี้ นะครับ อ้าวอ่ะ แต่เปิดให้อีกจุดหนึ่งนี่ อันนี้น่าจะมีทุกเหรียญนะครับผม ฝั่งนี้นะครับที่เป็นรอยตัด ลงไปน่าจะมีทุกเหรียญเลยครับ นะครับก็การไว้ดีกับแก้นะครับผมเป็นอ่ามาเดี๋ยวมาดูรอยตัดกัน นี่นะครับเป็นเนื้อมหาชนวนรอยตัดแบบนี้นะครับ อันนี้เหรียญแท้นะครับผมรับประกันเลยนะครับ ไม่ใช่เหรียญกิ๊กก๊อกนะครับผมไม่ใช่เหรียญเก๊หรือว่าเหรียญอะไรนะครับ นี่เหรียญแท้นะครับ อ่า หมายเลขโค้ดเช่นเคยครับผมหนึ่งสามห้าเก้านะครับผมอ่าสวยงามนะ หนึ่งสามห้าเก้านะครับ อ่า น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับผมน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม ไตรมาสหกสามของหลวงพ่อพัดนะครับผมพิมพ์เสือมา เสือคาบแก้ว นะครับก็มาเปิดตำหนิบล็อกทองคำบล็อกธรรมดานะครับผม ก็จะขึ้นรายละเอียดรูปไว้ให้ข้างๆแล้วกันนะครับ ก็ อันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงไปนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ฝากติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับอย่าลืมที่สำคัญกดกระดิ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวมาเปิด ตำหนิเหรียญ อีกเป็นรุ่นอะไรนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมเป็นไตรมาสนะครับผม อีกรุ่นหนึ่ง นะครับแล้วก็ไม่แน่ก็อาจจะมีพยัคฆ์แสนล้านมาเปิดตำหนิด้วยนะครับผมทำรายการเปิดตำหนิไปนะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ฝากไปก่อนนะครับสวัสดีครับ